รถไฟฟ้านะคะที่เราเอามาแต่งในสไตล์ของแต่ละบุคคลนะคะที่ชื่นชอบนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราไปลองรถไฟฟ้ากันแล้วเนี่ยสมรรถนะรถจะเป็นไงอัตราเร่งจะเป็นไงเปิดไปแล้วบิดติดมือหรือเปล่าเฮ้ยมูซาชินี่มูซาชินี่ก็คือรถของคนที่อยู่พัทยาแต่ติดใจกับความเป็นไทยของเขาอยู่และเขาก็เอามาผสมผสานลงกับชื่อร้านเขามูซาชิแล้วก็ดูดิ สายแต่งรถความสวยงามนี่ biker นะคะอันนี้ก็จะเป็นของ accessory บริษัทนะคะที่เป็นอะไหล่รถของ biker นะคะก็แต่งในสายสไตล์เขาแล้วก็มีของแต่งเขามีขายแน่นอนค่ะหาซื้อได้แน่ๆนะคะสำหรับรถไฟฟ้าตัวนี้นะคะกิมพระราม3นี่เรามาดูนี่รถกิมนะคะกิมเน้นช่วงล่างเน้นโช้คแล้วเขาเอาไปแต่งคันนี้และนี่นะคะก็คือรถแต่งของสายประกวดรถมา แต่งโชว์ให้เราดูนะคะอันนี้เราไม่ได้มาประกวดแต่ให้ไปรู้ว่ารถไฟฟ้าสามารถแต่งได้หลายๆแนว
เรารู้แล้วเขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่า Honda CUVe ไม่ได้เรียกคิ้วไม่เรียกว่าคุปไม่ได้เรียกว่าครับนะคะเนี่ยนี่กำลังทดสอบ แม่เขาอยากลองอ่ะพี่ให้ลองได้ปะ ก่อนจะไปขับจริงนะคะมาลองรถกันก่อน
เจ๊ยาวจะลองแล้ว นี่
ถนัดไหม นะครับ
มีระบบอะไรบ้างพี่
ตอนนี้นะครับเป็นระบบไฟฟ้าใช่ไหมระบบเบรกเราเพิ่มขึ้นมาเป็น combi brake นะครับตอนนี้อยากให้มีโหมด3โหมดมี Eco Econ นะครับแล้วก็ Standard แล้วก็ Sport
อืม
ไอตัว3โหมดเนี้ยอยากให้ใช้ไปทีละรอบก็คือเทคนิคก็คืออยากให้ไหลเข้าไปแล้วก็หักแฮนด์เบาๆหรือเอาเท้าลงได้ไม่ว่ากันตอนเลี้ยวเราไม่ต้องเร็วเท่าอันนี้ครับโค้งไม่ต้องใส่เข้าไป
อ่า อ่า ค่ะ
แล้วพอทางตรงเราสามารถ
เร่งได้
ใช้ดูจริงๆจะเห็นภาพครับ character เขาจะเปลี่ยนเรียกเหมือน Honda ทั่วไปเราเรียกสัญญาณปุ๊บเราจะมีรีโมทใช่ไหมพอเรียกสัญญาณมาปุ๊บเชื่อมต่อเรียบร้อยเราก็บิดมาปุ๊บ ตำแหน่งนี้พอเขาจะเตรียมตัวให้เรียบร้อยพอพร้อมปุ๊บเราก็แค่กำเบรก ด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็กดสตาร์ท มันก็จะขึ้นคำว่า
Ready.
ready ปุ๊บปล่อยเบรกปุ๊บมองหลังแล้วก็ออกตัวได้เลยตอนนี้เราอยู่ในโหมดที่
นี่แล้วเราปรับ standard แล้วถ้าเราจะปลด
ตอนนี้เราอยู่ที่โหมด
เรา
อะไรเอ่ย
Eco
Econ นะครับอันนี้ปุ๊บแล้วก็ไปสปอร์ต นะครับมันจะปลดปุ่ม Eco ก่อนใช่ไหมแล้วก็มา Standard แล้วก็กดซ้ำกันอีกทีจะเป็นสปอร์ต
อ๋อ
ต้องนะครับ
โอเค
อันนี้เราจะลอง Eco ก่อนนะครับ มาเราลองรอบแรกว่า character รถมันเป็นยังไงบ้าง
อ่าได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ลองใช้สปอร์ตหรือยัง
ใช้แล้ว
เป็นไงบ้าง
ใช้หมดเลย
มันเป็นไงบ้างใน
ก็มันก็ทางตรง
เทคนิคมันเปลี่ยนไหมหมายถึงว่ากำลังมันเปลี่ยน
ใช่มันก็ดึง
การรถเปลี่ยนไหม
ขึ้นใช่ไหมติดมือขึ้นในการเร่งใช่ไหม
ดึงดึง ใช่มันดึง
ลองขับแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดึงติดมือดีแต่สปอร์ตจะสนุกสุดแล้ว standard กับ eco แบบเบเบเหมือนที่เราเคยขับกันอยู่แต่ว่าลองขี่ระยะไกลด้วยและนี่นะคะก็คือ Honda New CUV E เป็นการขับครั้งแรกของรถไฟฟ้าของเจ๊เยานะคะที่ในค่ายรถ Honda บิดติดมือตั้งแต่ step แรกแล้วถ้าวิ่งระยะไกลมันจะขนาดไหนติดมือมากน้อยแค่ไหนและก็แรงหรือเปล่าคอยติดตามค่ะ หลังจากที่เราไปทำการทดสอบมาแล้วนะคะก็บอกได้เลยนะคะรถไฟฟ้าคันนี้นะคะตอบโจทย์สำหรับคนกรุงเทพหรือคนในเมืองก็คือเรื่องของรถติดเลยการซอกแซกได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะอัตราเร่งติดมือสิ่งแรกๆที่สำคัญก็คือรถคันนี้ออกมาเนี่ยยังไม่มีจำหน่ายแต่มีให้เช่าขับนะคะสำหรับคนที่อยากจะเช่าขับไปติดต่อได้ที่บริษัทไทย Honda หรือว่า dealer ทั่วประเทศนะคะหรือใครที่สนใจอยากจะซื้ออนาคตคอยติดตามว่าเขาจะมีขายเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวเจ๊เยา Realtime Car Magazine หรือเจ๊เยา Racing จะมานำเสนอต่อไป